พาทุกท่านมาชมเกมการแข่งขันฟุตบอล AIS League ภูมิภาคดิวิชั่น 2โซนกรุงเทพและภาคกลางครับ วันนี้เสือรังสิตครับรังสิต FC บุกมาเยือนปลวกแดงระยองยูไนเต็ดที่สนามพัฒนาสปอร์ตคลับ ก็เริ่มเกมเสือรังสิตครับปลุกใจ เริ่มเกมเนี่ยจังหวะลุ้นแรกครับเป็นของทีมเยือนครับทัศนพงษ์มนดารักษ์ยิงลูกนี้ครับ แต่ยังไม่ติดผู้รักษาประตูครับอนุชิตเติมเคียวรีปัดทิ้งออกไปได้ หลังจากนั้นรังสิต FC น่าจะได้ประตูขึ้นนำจากความขยันของปรัชญาอศรีทาครับจังหวะแย่งบอลจากแนวรับของทางด้านเจ้าบ้านและสุดท้ายตกมาให้วีรพัฒน์บุรพาแปร แต่ว่าแปรไปชนคานครับและจังหวะต่อเนื่องเนี่ยเป็นจังหวะสภาผู้รักษาประตูของทางด้าน หัวหอกของทางด้านทีมเยือนครับคือเวลาหลังเนี่ยน่าจะได้ประตูขึ้นนำอย่างที่สุดครับสำหรับรังสิต FC จังหวะยิงของปรัชญาครับแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยไปติดแนวรับของปลวกแดงออกหลังไหมครับ และจังหวะต่อเนื่องลูกเตะมุมลูกนี้เป็นปรัชญาแม่ได้โขกนี่ต้องบอกว่า ถากเสาสองออกหลังไปครับสองจังหวะซ้อนๆในช่วงต้นครึ่งเวลาหลังครับรังสิตเกือบที่จะได้ประตูขึ้นนำหลังจากไม่ได้ประตูครับทีมเยือน ก็มาเสีย ลูกฟรีคิกให้กับทีมเจ้าบ้านครับและสุดท้ายเป็นอนุชิตเงินบุคคลครับ โอ้โหจังหวะยิงครั้งแรกของทางด้านปลวกแดงครับแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำเลยครับนาทีที่60เสียฟรีคิกหน้าประตูครับและเจ้าบ้านก็ลงโทษทีมเยือนเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางด้านรังสิตพยายามที่จะเปิดเกมรุกครับแล้วก็มีโอกาสที่ได้ประตูตีเสมอครับจังหวะผ่านเข้ากลางของทางด้านปรัชญาอศรีทาและวีรพัฒน์บุรพาเข้าฮอสไม่ทันครับ ช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยรังสิตพยายามบุกเต็มที่ครับแต่สุดท้ายทำประตูตามตีเสมอไม่ได้หมดเวลาการแข่งขันครับรังสิต FC บุกไปพ่ายปลวกแดงระยองยูไนเต็ด 0-1 ครับ